สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่หมอก็อยู่ที่วัดดอนใหญ่นะคะ ที่เขาบูชาองค์ไอ้ไข่มาไว้ที่นี่แทนนะคะ วันนี้มาไหว้เพราะว่าปีที่แล้วเราไปไหว้ไอ้ไข่มากันแล้ว แล้วก็เราขอไว้ว่าให้สองปีเราได้อย่างที่เราอยากได้ แต่ทีนี้ตอนนี้คือครบหนึ่งปีพอดีแล้วเราไม่ต้องเดินทางไปไกลแล้วค่ะ เพราะว่าเขาบูชาไอ้ไข่มาไว้ที่วัดดอนใหญ่ตรงลำลูกกาปทุมธานีนะคะ แม่หมอก็เลยมาไหว้เพื่อขอไอ้ไข่ว่าขอให้ไอ้ไข่ไม่ลืมว่าวันนี้ เอ้ยว่าแม่หมอเคยเคยขออะไรไว้ แล้วก็ขอให้ภายในสองปีก็คือขอให้ได้เหมือนที่เคยขอไว้นะคะ ก็คือมาเหมือนบอกไอ้ไข่ใหม่นั่นแหละ เพราะว่าเราขอไว้ซะนานใช่ไหมแต่คนบอกเราขอนานมาก เดี๋ยวจริงๆแม่หมอไหว้เสร็จไปแล้ว แล้วเพิ่งเปิดวิดีโอนะคะ ก็คือมาไหว้แล้วก็ใครที่อยากมาก็คือมากันได้เลยวัดนี้ไม่ไกลนะ แม่หมออยู่แถวบางนา ก็คือขึ้นทางด่วนมาแป๊บเดียวประมาณ สี่สิบห้า นาที ก็ถึงแล้วแต่อากาศร้อนมาก อากาศร้อนมาก เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูรอบๆนะคะ จริงๆเราถ่ายวิดีโอไปไปนิดนึงแล้วแหละ ส่วนหนึ่งนะคะ นี่ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นคนไหว้กันเต็มเลย ไอ้ไข่อยู่ด้านหลังนะคะ แล้วก็วัดวัดค่อนข้างกว้างนะ จริงๆแม่หมอไม่รู้จักวัดนี้แต่ว่าขับรถมากับที่บ้านนะคะ มากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตั้งใจมาไหว้ เมื่อกี้จุดพลุไปแล้ว เอ้ย จุดประทัด เราจุดประทัดไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ไปไหนแล้วไม่รู้ก็คือเดี๋ยวต้องไปเดินตามหา แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะไปกินข้าว แต่เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูบรรยากาศรอบๆก่อน เดี๋ยวเรากลับกล้องก่อน โอเค บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้ อันตรงนี้จะเป็นทางออกไปที่เขาจุดประทัดนะคะ นี่บรรยากาศรอบๆนะ วัดใหญ่มากอย่างที่บอก วัดกว้างใหญ่มากนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นต้นโพเงินโพทองก็คือสวยมากนะคะ ไอ้ไข่จะอยู่ตรงนี้ก็คือคนไม่เยอะเท่าไหร่นะ เหมือนคนยังไม่ไม่ได้แห่มาไหว้กันเท่าไหร่ ตอนที่แม่หมอไปไหว้นี่ก็คือคนเยอะมาก หมายถึงไปไหว้ที่วัดเจดีย์เลยนะคะ คนเยอะมาก อันนี้คือคนไม่เยอะ คนไม่เยอะเลย เนี่ย แล้วก็จะมีชุดไหว้ตรงนี้นะคะ ก็จะมีชุดไหว้อยู่ตรงนี้ให้นะคะ เนี่ย บรรยากาศก็จะประมาณนี้
ใช่ไง
อ่ะเรามาจุดนี้จะเป็นจุดที่เขาบูชาเครื่องรางในวัดกันนะคะ เป็นของขลังที่เขาเปิดบูชานะ มีให้เลือกเยอะมากนะคะ ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตรงนั้นจะเป็นที่บูชาไอ้ไข่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันแม่หมอจะได้อะไรกลับไปบ้างวันนี้โอเค จริงๆตอนแรกแม่หมอจะกลับแล้วนะ แต่ว่ามีบางอย่างมาหยุดยั้งไว้ไม่ให้เรากลับนะคะ ก็คือมีเจ้าหน้าที่ของวัดดอนใหญ่นะเขามาบอกว่าเราต้องขึ้นไปที่โบสถ์ของที่นี่ เพราะว่าโบสถ์ของที่นี่เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าเป็นโบสถ์ที่สวยที่สุดในจังหวัดปทุมธานีนะคะเอ่อถ้าเมื่อกี้จำไม่ผิดเขาบอกว่าหลวงพ่อที่อยู่ข้างบนชื่อหลวงพ่อใจดี น่าจะใช่ เมื่อกี้เขาบอกมาอยู่ว่าชื่อหลวงพ่อใจดี โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปดู อ๋อ หลวงพ่อใจดีขออะไรก็ได้เพราะว่าท่านใจดีเออโอเค ค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่า ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเอ่อหลวงพ่อใจดีกัน เดี๋ยวให้ดูโบสถ์ด้านบนว่าสวยมากนะคะ ใครอยากมามาที่นี่ให้ได้นะ คือคนไม่เยอะจริงๆ ไอ้ไข่คือคนไม่เยอะเลย มาขอได้แบบดีเลยอ่ะ จริงๆ แนะนำเลยนะคะ อ่า อันนี้คือโบสถ์ของหลวงพ่อใจดีที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ นี่นะ ลักษณะโบสถ์ก็คือจะสวยมาก นี่คือด้านนอกนะ ร่มรื่นสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในกันนะ เราจะเดินเข้าไปดูด้านในกันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านในให้หมดเลยค่ะ เราจะขึ้นไปบนโบสถ์กันนะ เขาบอกว่าท่านใจดีขออะไรท่านก็ให้นะคะ นี่คือสิ่งที่ทำให้ท่านชื่อว่าหลวงพ่อใจดี เมื่อกี้มีคุณน้าคนหนึ่งน่ารักมาก บอกว่ามาขอเลยมาขอเลย ท่านใจดีพี่เคยมาขอแล้วได้ นี่คือตัวโบสถ์ สวยมากเลย ไปเข้าไปดูกัน โอเค เมื่อกี้ทุกคนเห็นด้านในแล้วเนาะ คือด้านในก็คือสวยเหมือนที่พี่เขาบอกจริงๆ ก็คือสวยมาก แล้วท่านก็คือดูใจดีมากเลย อยากให้ทุกคนได้มาไหว้กัน อันนี้อัปเดตก่อน วันนี้แม่หมอมาไหว้เนี่ย ก็ขอเรื่องเรื่องครีมชื่อคิวปิโดนะคะ เซรั่ม ขอให้แบบออกไปได้เรื่อยๆอะนะ เพิ่งขอไอ้ไข่เมื่อกี้นี้เอง เมื่อกี้มีโทรศัพท์มานะคะ เฮี้ยนมาก ขนลุก พูดเลย มีโทรศัพท์มาจากร้าน Castle C มาติดต่อขอเอาตัวเซรั่มไปวางหน้าร้านนะคะ นัดคุยรายละเอียดกันพรุ่งนี้บ่ายสามที่สยาม สุดยอดปะล่ะ อันนี้คือรีวิวประสบการณ์ตรง ไอ้ไข่วัดดอนใหญ่ขอเราได้เลย เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อใจดี เมื่อกี้ถ่ายให้ทุกคนดูแล้ว โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวรอแม่หมอปิดวิดีโออีกทีนึง เพราะเดี๋ยวแม่หมอต้องเดินไปหาตาไข่อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเข้าไปไหว้หลวงพ่อใจดีก่อนนะ แป๊บนึงนะทุกคน
ที่ทางออกบอกทางประตูแล้วธรรมชาติตาโดดเด่นคงมีสีมาเนาะเจ้าที่เวลา ทางที่วัดที่ทาง ตอนตะวันออก ตรงนี้ นะ ไม่ได้ติดมา อย่างนี้ แต่งใจจากตอนนี้วัดเรียนกัน ไม่รู้ว่ามีตำแหน่งอยู่ตรงไหนตรงไหนที่เราเดิน มาขออนุญาตชี้ทางออกบอกทางลงกันแล้วกันนะขออนุญาตชี้ทางออกบอกทางลงกันแล้วกันนะ มันก็ไม่ใช่ ดอกไม้ตามแบบธรรมชาติ ร่มไม้ให้ความร่มรื่นกับทุกชีวิต เวลาแดดร้อนๆก็อยู่ใต้ร่มไม้ เวลาฝนตกมาหายใจได้ใต้ร่มไม้
เอาละค่ะ เราไหว้กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหนื่อยแล้ว เพราะว่าเดินรอบวัดเลยเหนื่อยมาก ตอนนี้มานั่งอยู่ในโบสถ์นะคะ สวยมาก โอเค เดี๋ยวแม่หมอจะไปแล้ว จะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันวิดีโอหน้านะคะ ทุกคน ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะ วัดนี้เงียบสงบมาก คนน้อย มาไหว้ไอ้ไข่ได้เลยนะคะ คือเป็นที่ที่ควรมา แล้วก็ไม่ต้องไปไกลด้วยนะคะ มีเครื่องรางของไอ้ไข่ให้บูชาเยอะมาก มีหลากหลายเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ไม่ให้ถ่าย ก็เลยถ่ายมาได้แค่บางส่วนนะคะ โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้า แม่หมอกลับบ้านก่อนแล้ว ร้อนมาก อันนี้คือมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ ร้อนมากๆเลย เดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย